นี่เรายังไม่เจอผีนะครับผีว่าผีน่าสยองน่าดูเลย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ สวัสดีครับ อยู่กับผม DewX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมจะมาเล่นเป็นโหมด fear นะครับ เป็นโหมดผีนะครับทุกคน ก็มีคนดูขอมาให้ผมเล่นโหมดผีให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเบาเสียงนิดนึง เพราะว่ามันน่ากลัวเกินไปนะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลยครับ เพลง เอาละทุกคน นี่เราติดอะไรเนี่ย ศูนย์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  นะครับ รถก็จะมาส่งเราแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น <laughs> สภาพรถที่มาส่งเรานะครับ นี่ไงทุกคนบ้าน นี่นะครับ รถมาส่งเรา เอาแล้วไงทุกคน ไม่ให้เราหาอะไรวะทุกคน เป็นหมวดผีผมก็ไม่เคยเล่นนะครับทุกคน เฮ้ยมีกล่องให้มาทุกคน ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ เราได้ค้อนนะครับทุกคน
Nice.
นี่ ลองทุบดูไหม ทุบไม่ได้นะครับทุกคน นี่น่าจะเป็น แท่นแบบ คนตายนะครับ เป็นศพนะครับ ได้ไหม ผมทุบได้ไหม ไม่ได้ครับทุกคน เอ้า ทุบได้แล้วทุกคน ทุบได้แล้ว กระโดด นี่ไง ครับเราเข้ามาในบ้านผีสิงแล้วครับทุกคน กดได้ไหมตรงนี้
Leave now while you still can.
โอ้โห ดูเสียงมันดีทุกคน งง ทางนี้ขึ้นไม่ได้นะครับทุกคน เป็นบันไดขาดนะครับ ห้องนี้เปิดได้ไหม ไปไม่ได้นะครับทุกคน ผมจะลองมาทางนี้ดู มีประตูอีกไหม ไม่มีครับ ในทางนี้ขึ้นได้ทุกคน ไม่ผมจะไม่ไปทางนั้นนะครับ มันน่ากลัวเกินไป หรือว่ามันอ้อมไปทาง <laughs> มันอ้อมไปทางเดิมหรือเปล่า เป็นห้องตันนะครับทุกคน นี่เรายังไม่เจอผีนะครับ ผีว่าผีน่าสยองน่าดูเลย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยผมกดอะไรวะ อ๋อ นี่ทุกคน โคตรน่ากลัวทุกคน ตอนนี้ผมมีหัวใจนะทุกคน เมื่อกี้ผมไม่มีนะครับ ว่าไม่เกิด ถ้าผมมีเมื่อกี้นี่ผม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 ไม่รอดแน่นอน มาทุกคนลอยเข้าห้องนี้เลย นี่มีอะไร ไม่มีอะไรนะทุกคน ผมจะปิดประตูก่อนนะ เสียงปิดประตูโคตรหลอนเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมได้กุญแจผมได้กุญแจ ได้เป็นกุญแจทองนะครับทุกคน ต้องออกไปเลย ปิดประตู อยู่ไม่ได้นะครับ ต้องปิดนะครับ นี่เป็นกล่องว่างเปล่านะครับ เอาทีวีนะครับ ดูไม่ได้ใช่ไหม เอา ตัวนี้คืออะไร อุ้ยคน ผมกดโดนอะไรวะ เฮ้ย เอาหายแล้วครับทุกคน โอ้ยชีวิตกู ตกอยู่ในบ้านผีสิงนะครับ ห้องนี้เข้าไม่ได้ทุกคน ใช้กุญแจแล้ว ไม่ได้นะทุกคน ไปทุกคนเราขึ้นมาชั้นบนนั้น ห้องนี้ไปได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน มาผมจะมาห้องนี้ก่อน ปิดประตู ไม่มีอะไรครับ
Surprise, motherfucker.
ทุกคน เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย คนเห็นอะไรไหมทุกคน คือเราต้องทำยังไงวะทุกคน เพราะเราโดน เหี้ยผมสยองจริง ผมผมสยองจริง ผมเดินก้มหน้าเลยนะทุกคน เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน เหี้ยอย่ามากู เหี้ยผมว่าผมไม่รอดหรอกทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวสชีวิต เออเออเหี้ยเปิดคนเดียว ประตูเปิดคนเดียวเหี้ยกูว่ากูตาย ก็ไม่รอดจริงๆไอ้สัส มาทุกคนเราไปเริ่มเกมใหม่กัน มา รอบนี้กูจริง แย่ผีมันทำอะไรกับเราวะ เราอย่าชนผีหรือเปล่าทุกคน ผมก็พยายามไม่ดูมันแล้วนะ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ ชั้นบนเนี่ยทุกคนผมบอกเลยโคตรสยอง มันชอบดักหน้าประตูอะแล้วใครจะออกไปได้วะ ไอผีบ้า มาผมจะเข้าห้องเลย เฮ้ยย่า กูโดนหน้าเลยวะ เนี่ยทุกคนชีวิตผม ที่ห้องหนังสือ ผมมีห้องลับหรอก เขียนว่าอะไร ดูท็อปเปิดไม่ได้นะทุกคน ลองใช้กุญแจดู ไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคน ห้องนี้มันบอกห้ามเปิดนะครับทุกคน ห้องนี้แหละที่เราตาย อ้าวมันได้ชีวิตขึ้นมานะครับทุกคนอ๋อให้เรา เราสามารถหาอันที่มัน เป็นแบบเหมือนเป็นเทียนนะครับทุกคนมันจะเพิ่มชีวิตให้เรานะครับทุกคน ตัวนี้เปิดได้ไหม มีกล่องเก็บของเฉยๆหรอเฮ้ยผมได้อะไรวะ เก็บมาก่อนไม่รู้ละมันเชือกหรือเปล่า ทำไมเสียงมัน เหมือนจะมาใกล้ผมวะ ทุกคน เอาทุกคนนี่จะให้กุญแจเปิดห้องนี้ได้นะครับทุกคน อ้าวผมรู้ละ ห้องนี้มันต้องมีอะไรโอ้มีตะขอนะครับทุกคน เอากุญแจนะครับ นี่ เอาใส่ด้วยกันนะครับ มันจะทำอะไรได้วะ ตกเบ็ดเหรอ เดี๋ยวดูเสียงเปิดประตูอยู่ทุกคน โคตรหลอน ห้องนี้มีอะไรนะครับ อ๋อนี่เป็นห้องของ ดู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 ท็อปอะไรไม่รู้นะครับ นี่ไงทุกคน นี่ไงทุกคนเรามาไขปริศนากัน ปิดประตูก่อน ทุกคนดูเสียงมันดิ
กวนตีนขมับแม่ง
เอ้า what อะไรวะ อยู่ๆก็โผล่มาเหี้ย ตกใจนะครับทุกคน แล้วคำใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ผมตกใจจริงผมผมได้ครีมมาครับทุกคน เปิดประตูเพื่อไปเอาครีมนะครับแล้ววางทำไมหลายกล่องอ่ะมึงก็วางให้กูกล่องเดียวก็ได้ ทุกคนใครผ่าน ไม่มี โอเค โป่ง เฮ้ย ตกใจไปก่อนนะทุกคน ทำหาอะไรได้วะ ผมว่าต้องเอาครีมไปตัดในชั้นล่างแน่นอนทุกคน นี่ลองทุกห้องเลยแม่ง ผมจะลองทุกห้องเลยทุกคน ห้องนี้เปิดแล้วนะ นะผมลงทางนี้เลย นี่ไงทุกคนผมบอกแล้วต้องเอาคีย์มาเปิดตรงนี้ ขอแค่ผีอย่าโผล่มา นี่ ทุบได้ไหมเหี้ย ครับทุกคน มันเขียนว่าต้องใช้รหัสในการเปิดนะครับทุกคน แล้วถ้าผมมีรหัสแล้วผมจะกดใส่รหัสตรงไหนวะ โคตรงงเลย แล้วไอ้ตะขอเนี่ยผมอยากรู้ว่า มันทำอะไรได้วะ ไม่มีห้องใต้ดินทุกคน เฮ้ยเปิดไม่ได้อะ โอ้ผมต้องไปหาอะไรวะ เพราะว่าไอ้ตะขอมันต้องใช้ทำอะไรแน่เลยทุกคน ผมลองหาอะไรที่มันชักละชั้นล่างอยู่นะครับ มีแต่โต๊ะกินข้าวนะทุกคน เฮ้ยออกไปไม่ได้ด้วยประเด็น ผมต้องอยู่แต่ในนี้นะทุกคน เหมือนโดนขังไงอ่ะเหมือนกูเป็นฆาตกรอ่ะ ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ เขียนอะไรอยู่แล้วผมไม่อ่านนะครับทุกคน เสียเวลาชีวิตผมนะครับ อย่า เอาเอาสาระนะครับทุกคน นี่ก็เปิดไปได้นะทุกคน ไปไปชั้นบนต่อ เนี่ยผมอยากรู้ห้องนี้มันเปิดยังไง กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ว่าตู้นี้มันขยับได้ปะ ทำอะไรไม่ได้เลย มานะครับทุกคนเราต้องไขปริศนานะครับ เอเยมาสโก แปลว่าฉันเป็นคะแนนนะครับทุกคน และเป็นคะแนนน่ะอะไรวะ ต้องทำอะไรเนี่ย ว่าต้องมีอะไรแน่นอนเลย ไม่ มันให้เราหาเบาะแสนะครับทุกคน ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ผมต้องหาอะไรวะ ห้องนี้มาแล้วห้องนี้มาแล้ว ไป ไปห้องนี้ต่อ ห้องนี้ก็มาแล้วนะครับทุกคน มันเขียนว่าอะไรวะ คุณไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้ ความชั่วร้ายอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับ ผมอยากรู้มันไปยังไงอะตรงเนี้ย ไปไงวะ ไปไงวะ นี่ไปชั้นบนหรือเปล่าโนน เพราะว่าไอ้ตัวตะขอเนี่ยมันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างดิ นี่ทุกคน ไป ลงมาชั้นล่างเหมือนเดิมทุกคน วนรูปอยู่ที่เดิมๆนะครับ คุณต้องมีรหัสในการเปิด มันต้องมีที่ใส่รหัสนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ เปิดไม่ได้ครับทุกคน เมื่อกี้มันเขียนว่าฉันต้องการไฟฉายนะครับทุกคน แล้วผมไม่เห็นเจอไฟฉายเลยทุกคน เฮ้ย ตามประตูอาจจะ เออ ทางประตูมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วทุกคน นี่นี่ เราไปหาไฟฉายกัน ผมลืมไปนะครับว่าผมเข้าทางนี้นะครับ ผมว่าเข้าทางประตูนะ ผมลืมนะครับ ต้องขอสัมมาภัยด้วยนะครับ นี่ไม่มีอะไรหรอก ฉันต้องการไฟฉายเหรอ ตรงนั้น เนี่ย ทำอะไรทำได้หมดเลยครับผม ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับ ไอตัวเนี้ย อ้าว เจ็ดสองเก้าหกนะครับ ผมมาเข้ามาห้องนี้ อ๋อ คือเราต้องเอาไอตัวตะขอมาล้วงนี้นะครับ มันจะเป็น เหมือนเป็นฝาอะไรไม่รู้นะครับทุกคน เอามาล้วงแบบ เพราะรหัสมันอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน มาทุกคนผมได้รหัสแล้ว ว่าไอ้ไฟฉายมันต้อง อุ้ยเหี้ยทุกคน ผมโดนอะไรวะ อีห่า ไม่ได้ละ ไม่ได้การ ผมต้องรีบเข้าบ้านก่อนนะครับทุกคน อยู่ๆผมโดนอะไรไม่รู้นะครับทุกคน เหี้ยหลอนไปหมดแล้วเนี่ย มาได้รหัสละ ไฟฉายต้องอยู่ในกล่องแน่นอน อ้าว นี่ไงทุกคนไฟฉาย เปิดยังไง ไฟฉายเปิดยังไงวะ เฮ้ยเสียง จะเปิดประตูโคตรหลอนทุกคน เอา กูก็เอาไฟฉายมาแล้วเนี่ย กดเปิดยังไงวะ กดเปิดไฟฉายยังไงทุกคน นี่กูไปหาถ่านอีกนี่ เหี้ยมากเลยนะ อะไรวะ นี่คนฉันต้องการไฟฉายนะครับมันเขียนว่าภาษาอังกฤษนะครับทุกคน ผมเอาไฟฉายมาแล้วนะ มันให้ทำอะไรอีกวะ เนี่ย ลองมือเปล่าเปิดดูนะครับทุกคนถ้าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบนดูประตูข้างบนอาจจะเปิดได้นะครับทุกคน เปิดไม่ได้นะครับทุกคน ไม่เราขึ้นไปข้างบนก่อน เอาแล้วถ้าอาหารผมหมดแล้วผมไปหาอาหารจากไหนเนี่ย เปิดไม่ได้นะทุกคน เหี้ยอะไรวะ มันต้องให้ผมทำอะไรสักอย่างแน่นอนเลย นี่เปิดไม่ได้ อะไรวะทุกคนผมโคตรงงเลย มาทุกคนเดี๋ยวผมไปตัดไปตอนที่ผมอยู่ข้างล่างแล้วกันนะครับทุกคน ครับทุกคน แล้วก็ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะหาวิธีให้ได้นะครับทุกคนว่ามันต้องทำยังไงนะครับ เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ